รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ อัดชัญพัฒน์สำราญใจนะครับ กับบริษัท World Class Innovation และผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์เราจะพาทุกท่านเข้าไปพบกับสวนกับไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเรา และก็สำหรับวันนี้จะเป็นสวนอะไรที่ไหนอย่างไรใครเป็นเจ้าของ เรามาพบกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงณเวลานี้เลยครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณป้าครับ แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ คุณป้าชื่อ
ป้าแดนจ้ะสวัสดีค่ะ
ป้า ฮะป้าแดนป้าแดนขี้อายนิดๆไม่เป็นไรครับอ่าแล้วก็คุณพี่ด้านข้างนี้คือ
ป้าแดน
ชื่อสุภาพรถือความตรงค่ะ
หรือชื่อเล่นๆว่า
ชื่อหนูค่ะ
พี่หนูอ่าพี่หนูเป็น
ผู้แนะนำป้าแดง
อ๋อเป็นผู้ที่มาแนะนำให้ป้าแดนได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์
ใช่
อ่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ตำบลหนองตะคงจ้ะ
ตำบลหนองตะคงอำเภอ
โป่งน้ำร้อน
โป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้ป้าแดนทำสวนอะไรอยู่
สวนลำไยจ้ะ
สวนลำไยประมาณกี่ต้น
สองร้อยกว่าต้นค่ะ
สองร้อยกว่าต้นนะครับ ป้าแดนเป็นเจ้าของสวน ตอนแรกเขามาแนะนำคุณป้าอย่างไรครับ
ใช้ใช้คู่หูเมื่อก่อนนะเป็นคู่หูเนาะก็ใช้ไปเป็นใบแก้วเยอะไงนี่เอา
ต้นลำไยของคุณป้านี่คือใบแก้วเยอะเลยทั้งสวนเลย
จากแก้วเยอะทำไงถึงว่าจะให้เปลี่ยนแปลงใบให้ใบใหญ่ได้
อืม
ให้ใหญ่ได้ให้ดีได้ใช่ไหมอ่าแล้วเขามาแนะนำคุณป้าว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้คู่หูมหัศจรรย์หรือว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยแล้วคุณป้าใช้เลยไหมเชื่อเลยเหรอ
จ้ะ จ้ะดีได้จ้ะ เชื่อ เชื่อ
เขามาบอกให้ใช้เชื่อเลยโอ้ป้าเชื่อคนง่ายเนี่ยอะ
ใช้ก่อนใช้ใช้ก่อน
อ๋อใช้ก่อนนะใช้
ใช้ทดลอง
ดี
ก่อน
ใช้
ดีขึ้นก็ลองใช้ก่อน
ลองใช้ก่อนนะตอนแรกๆเลยเมื่อประมาณสักเมื่อไหร่ที่ใช้
ปี
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วพอเข้ามาแนะนำก็เริ่มใช้เลยปีที่แล้วเพราะว่าต้นลำไยของป้าเนี่ยสองร้อยกว่าต้นเนี่ยใบแก้วเยอะมากก็ได้เริ่มลองใช้พอเริ่มลองใช้เมื่อปีที่แล้วเป็นไงสสถานการณ์ที่เริ่มลองใช้
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนนะใบมันจะแดงไม่ค่อยใหญ่ไงพอเดี๋ยวนี้ใช้ไปรู้สึกว่าใบ
รู้สึกว่าดีขึ้น
ใบแดงใบเหลือง
เนี่ยแดงเมื่อก่อนแดงเหลืองไง
เมื่อก่อนแดงเหลืองอ่าใบแก้วอ่ะอ่า
จ้า เดี๋ยวนี้ใบดีขึ้น
ค่ะ
ใบเริ่มดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นตั้งแต่ที่เราลองใช้แหละว่างั้นเถอะใช่ไหม
จ้า จ้าจ้า
ก็แสดงว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานี่ก็คือคุณป้าใช้มาตลอดใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรามาตลอด
จ้าใช้ตลอด
อ๋อแสดงว่าเชื่อมั่นแล้วหลังจากลองใช้ในทีแรก
จ้า
ก่อนหน้าที่ใช้คือต้นลำไยของคุณป้าเนี่ยสองร้อยกว่าต้นเนี่ยมีเกิดอาการเขาเรียกใบแก้วเยอะมากมันทำให้ส่งผลกับผลของเรายังไงบ้าง
ทำให้แตกง่ายเปลือกมันจะบาง
เปลือกบางลูกแตกง่ายแล้วก็ร่วงหล่น ง่ายๆเออ
แตกเต็มเลยจ้ะ ไม่ได้เลย
เก็บไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น
จ้ะ
ค่ะ
ผลิตผลหรือลำไยของคุณป้าสองร้อยกว่าต้นปีที่แล้วได้ประมาณสักกี่ตัน
ที่แรกอะเนาะยังไม่ได้ใช้อะเนาะประมาณสิบกว่าตันอะ
ครับ สิบกว่าตันสองร้อยกว่าต้นคือปีที่แล้วนะหลังจากที่ใช้มาต่อเนื่องตลอดทั้งปีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นว่าคุณป้าได้รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่มันเป็นสูตรปรับปรุงใหม่แล้วเมื่อสักประมาณ
ประมาณสองเดือนที่แล้ว
ประมาณสองเดือนที่แล้วแล้วก็เลยใช้เลยเพราะคุณหนูแนะนำเหมือนเดิมบอกว่านี่เป็นสูตรปรับปรุงใหม่คุณป้าเห็นอะไรบ้างหลังจากการฉีดพ่นไปครั้งแรก
ฉีดไปแล้วรู้สึกว่าเห็นผลไวมากอะ
อืม
เห็นผลไวมาก
ใสใส
ไวกว่าเดิม
จ้ะ
ลูกลำไยใส
ใสสวยผิวสวย
สวยผิวสวยขึ้น หลังจากฉีดครั้งแรกเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะสวยเห็นผลเร็วเลย
เห็นผลเร็ว
เห็นผลเร็ว
จ้ะ
อืม
อ่าชัดเจนมากกับผิวของลูกลำไย
จ้ะ จ้ะ ใบก็สวยขึ้นใบงามขึ้น
ใบเป็นไง ใบก็สวยขึ้น งามขึ้นเงางามขึ้นแล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยไอ้สองร้อยกว่าต้นที่เดินเดินดูนี่มันแทบทุกต้นเลยนะป้านะ
เงา
ทุกยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกยอดทุกยอดอันนี้แต่งยัง
แต่งเรียบร้อย
แต่งแล้วจ้ะ
นี่แต่งเรียบร้อยแล้วแต่งแล้วนะ
จ้ะ
สิบกว่าวันก็เก็บแล้วค่ะ
เอา อีกสิบกว่าวันเก็บกะโดยประมาณสายตาจากชาวสวนที่มีประสบการณ์
ประมาณสักสามสิบตันน่าจะได้เขาว่าเงี้ย
นานเป็นเท่าตัวเลย
จากสิบกว่าตันเป็นสามสิบตันชื่นใจเนาะ
ชื่นใจอ่ะ
ผมอยากให้ คุณป้าเนี่ยฝากความประทับใจในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือใครก็ตามที่ได้ดูเขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราใช้แล้วดีขนาดไหนคุณป้าฝากได้เลยครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนมาดูที่สวนของป้าแดนก็ได้เนาะว่าใช้สามเกลอแล้วก็คู่หูเนี่ยประทับใจแค่ไหนก็มาดูใบเอาว่าลูกสวย
อ่า อ่ามาดูของจริงที่นี่เลยถ้าไม่เชื่อใช่ไหมเออถ้า
จะประทับใจของจริงเลยจ้ะ ลูกสวยลูกใสสวยเปลือกหนาด้วย
สวยใส อ่าแต่ต้องรีบมาดูหน่อยนะเพราะว่าอีกสิบกว่าวันจะตัดแล้วนะเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของบริษัทเราไหมคุณป้า
จ้ะ เชื่อค่ะ
เชื่อนะ
พอใช้แล้วได้ผลนะเชื่อ
เออ
ถ้าไม่ได้ผลก็ไม่ใช้เหมือนกันเลยือันนี้ใช้แล้วดีอ่ะก็ต้องใช้ประหยัดขึ้นตั้งเยอะค่ะ
ได้ผล อ ม ใช้แล้วดี ประหยัดขึ้นตั้งเยอะนะครับคุณป้าบอกประหยัดขึ้นตั้งเยอะเป็นจากหลักแสนเหลือแค่สี่ห้าหมื่นแล้วนี่กำลังรอเก็บแล้วแล้วซึ่งมีคนมาดูเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ จ้ะเขานัด
สามสิบตันไม่พลาดแน่สำหรับคุณหนูมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวสวนลำไยนะคะ ว่าจากที่หนูได้แนะนำให้กับเพื่อนพี่น้องชาวสวนลำไยได้รู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยผลตอบรับจากทุกสวนน่ะคือมีการใช้ต่อเนื่อง และในการสั่งซื้อนะคะ สั่งใช้เนี่ยก็เพิ่มปริมาณเรื่อยๆ
อ่า
เริ่มแรกถ้าเกิดใครที่ยังไม่มั่นใจก็ขอในชุดของทดลองไปก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วถ้ามั่นใจแล้วต้นไม้จะเป็นคนบอกเองก็ค่อยว่ากันในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ
อ่าโอ้
ก็จะช่วยลดต้นทุนได้เยอะเลย
โอ้โหเยี่ยมมากครับนะอย่างที่คุณหนูฝากไว้นะครับยังไม่ต้องเชื่อเราสามคนก็ได้ให้ต้นไม้เป็นคนยืนยันครับว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ ดีมากน้อยขนาดไหนแล้วดีจริงไหมสำคัญที่สุดเลยนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับมีสินค้าลอกเลียนแบบขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับสังเกตครับซองที่ท่านเห็นอยู่นะครับซองสีเขียวนี่เป็นกรดอะมิโนสำหรับพืชและซองสีขาวที่ท่านเห็นเนี่ยคือไคโตซานสำหรับพืชคู่นี้ใช้ผสมละลายน้ำฉีดพ่นและสังเกตยี่ห้อนี่ครับเวิลด์แพลนท์ครับที่อยู่ที่ซองและอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของเราก็คือสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรสังเกตครับนี่รูปนี้ครับหญิงเกษตรสวมมงกุฎสังเกตดีๆนะครับของแท้ต้องมีตราแบบนี้หรือซื้อจากคนที่เป็นตัวแทนของบริษัทของเราจริงๆนะครับแล้วท่านก็จะไม่ได้ของที่ลอกเลียนแบบสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับป้าแดนกับพี่หนูมากนะครับที่แบ่งปันประสบการณ์ดีๆได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรอีกหลายๆคนเลยวันนี้นะครับสวนลำไยของป้าแดนให้ความชัดเจนของท่านในเรื่องไหนท่านพิจารณาเอาอย่าลืมครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยท่านในด้านการเกษตรและผู้ที่รักในเรื่องของอินทรีย์หรือชีวภาพจริงๆว่าไม่มีสารพิษตกค้างนะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับอ่าครับสวัสดีครับ สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้างเย้